สวัสดีนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะวิชาสังคมศึกษา เรายังคงอยู่หน่วยที่สองบทที่สามอยู่นะคะ อยู่ในเรื่องการทำความดี ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะเรามาดูในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก จะอยู่ในหัวข้อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น และช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการช่วยเหลือเนี่ยก็คือการแบ่งปันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันเงิน แบ่งแบ่งปันสิ่งของแรงกาย เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ การที่เรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ อย่างเช่น ให้เพื่อนยืมดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ ช่วยครูถือของบริจาคเงินหรือสิ่งของช่วยเหลือคนที่ยากยากลำบากนะคะ ให้หนังสือเรียนให้เสื้อผ้ากับนักเรียนรุ่นน้อง แบ่งขนมให้เพื่อนรับประทาน ช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องนะคะ อย่างนี้ค่ะ เรียกว่าความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอ่ะทีนี้มาดูหัวข้อความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ในหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด หมายถึงการพูดหรือการกระทำตามความที่เป็นจริง ไม่เอาของของคนอื่นมาเป็นของตนนะคะ ถ้าคนในสังคมมีความซื่อสัตย์เนี่ย สังคมของเราก็จะมีแต่ความสงบความมีแต่ความสุขนะคะ การเป็นคนซื่อสัตย์เนี่ยก็คือเช่นเมื่อทำของแตกก็จะไม่พูดปฏิเสธว่าตนไม่ได้ทำแตก เพราะกลัวถูกตี กลัวถูกลงโทษใช่ไหมคะ ถ้าพ่อแต่ถ้านักเรียนอย่าลืมคิดว่าถ้าพ่อแม่รู้ภายหลังเนี่ยจะถูกตีมากกว่าใช่ไหมคะ เมื่ออยากเล่นเกมของเพื่อนก็ขอเพื่อนเล่น ไม่เอามาเป็นของตนนะคะ หรือถ้านักเรียนไปซื้อของแม่ค้าเนี่ยทอนเงินเกิน ก็นำส่วนที่เกินเนี่ยไปคืนแม่ค้านะคะ แล้วก็เวลาสอบเนี่ยเราก็ต้องไม่ลอกข้อสอบหรือลอกการบ้านเพื่อนนะ ต้องพยายามทำด้วยตนเองนะคะ รักษาคำพูดเช่นบอกว่าจะส่งงานวันไหนก็ต้องส่งต้องรีบทำแล้วก็ส่งให้ตรงเวลา มิฉะนั้นจะเป็นคนที่ มิฉะนั้นคนก็จะไม่เชื่อสิ่งที่เราพูดนะคะ อ่ะไปดู หัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไปนะคือความความมีเมตตากรุณานะคะ เป็นการช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อน อยากเห็นผู้อื่นมีความสุข เราสามารถแสดงความเมตตากรุณาได้หลายวิธีนะคะ อย่างเช่นให้อาหารสัตว์ บริจาคสิ่งของกับคนยากไร้ หรือประสบภัยต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีความเมตตากรุณาเนี่ยจะทำให้สังคมมีความสุขอ่ะวันนี้นะคะเราก็ จบในส่วนของอันนี้นะคะของบทนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเปิดเล่มแบบวัดขึ้นมานะคะวันนี้เรามีสอบนะคะนัดสอบหน้าที่สามสิบสี่เปิดเล่มแบบวัดนะคะไปที่หน้าสามสิบสี่ อ่ะคุณครูเขียนไว้ให้ดูนะคะหน้าสามสิบสี่ คำสั่งให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ หนึ่งข้อจะอ่านให้ฟังสองรอบ อ่ะข้อที่หนึ่ง ถ้านักเรียนอยากร้องเพลงเก่งควรทำอย่างไร ถ้านักเรียนอยากร้องเพลงเก่งควรทำอย่างไร หนึ่งกตัญญู สองตั้งใจฝึกฝน สามอ่านประวัตินักร้อง ถ้านักเรียนอยากร้องเพลงเก่ง ควรทำอย่างไร หนึ่งกตัญญู สองตั้งใจฝึกฝน สามอ่านประวัตินักร้อง วงกลมเลือกข้อที่ถูกต้องนะคะ ไปข้อที่สอง ข้อใดเป็นความสามารถที่เหมาะสม หนึ่งเล่นบอลเก่ง สองตื่นสายอยู่เสมอ สามเล่นของเล่นใหม่ก่อนน้องทุกครั้ง ข้อใดเป็นความสามารถที่เหมาะสม หนึ่งเล่นบอลเก่ง สองตื่นสายอยู่เสมอ สามเล่นของเล่นใหม่ก่อนน้องทุกครั้ง อ่ะไปต่อข้อที่สามนะคะใครมีระเบียบวินัย หนึ่งตูนส่งการบ้านตรงเวลา สองนิดขยันหมั่นเพียร สามปิงทำตามที่เพื่อนสั่ง ใครมีระเบียบวินัย หนึ่งตูนส่งการบ้านตรงเวลา สองนิดขยันหมั่นเพียร สามปิงทำตามที่เพื่อนสั่ง ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ใครมีน้ำใจต่อผู้อื่น หนึ่งโก รักสัตว์ สองดาช่วยครูถือของ สาม เก่งทำการบ้าน ใครมีน้ำใจต่อผู้อื่น หนึ่ง โก รักสัตว์ สอง ดาช่วยครูถือของ สาม เก่งทำการบ้าน ต่อไปนะคะข้อที่ห้า วินเตะบอลไปโดนกระจกห้องพักครูแตก วินควรทำอย่างไร หนึ่ง เล่นบอลต่อ สอง ยอมรับผิดกับครู สาม ให้เพื่อนไปขอโทษครู วินเตะบอลไปโดนกระจกห้องพักครูแตก วินควรทำอย่างไร หนึ่ง เล่นบอลต่อ สอง ยอมรับผิดกับครู สาม ให้เพื่อนไปขอโทษครู อ่ะไปต่อข้อที่หกนะคะ ข้อใดเป็นความรับผิดชอบของนักเรียน หนึ่ง เลี้ยงดูพ่อแม่ สอง มีน้ำใจกับเพื่อน สาม ตั้งใจเรียน ข้อใดเป็นความรับผิดชอบของนักเรียน หนึ่ง เลี้ยงดูพ่อแม่ สอง มีน้ำใจกับเพื่อน สาม ตั้งใจเรียน อ่ะไปข้อที่เจ็ดนะคะ นักเรียนสามารถแสดงความกตัญญูต่อครูได้อย่างไร หนึ่ง ไปส่งครูที่บ้าน สอง ยกมือไหว้เมื่อพบครู สาม ช่วยสอนการบ้าน นักเรียนสามารถแสดงความกตัญญูต่อครูได้อย่างไร หนึ่ง ไปส่งครูที่บ้าน สอง ยกมือไหว้เมื่อพบครู สาม ช่วยสอนการบ้าน อ่ะไปต่อข้อที่แปดนะคะ โตช่วยยายถือของ ยายรู้สึกชื่นชมโต เพราะเหตุใด หนึ่ง โตเป็นเด็กดี สอง โตเป็นผู้ชาย สาม โตเป็นหลาน โตช่วยยายถือของ ยายรู้สึกชื่นชมโต เพราะเหตุใด หนึ่ง โตเป็นเด็กดี สอง โตเป็นผู้ชาย สาม โตเป็นหลาน ต่อไปข้อที่เก้านะคะ หากนักเรียนอยากเรียนเก่ง นอกจากความขยันแล้วควรมีสิ่งใด หนึ่ง มีน้ำใจ สอง ความรับผิดชอบ สาม ซื่อสัตย์ หากนักเรียนอยากเรียนเก่ง นอกจากความขยันแล้วควรมีสิ่งใด หนึ่ง มีน้ำใจ สอง ความรับผิดชอบ สาม ซื่อสัตย์ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะคะ พราวให้ปลาทูกับแมวไม่มีเจ้าของ พราวเป็นคนอย่างไร หนึ่ง มีเมตตา สอง กตัญญู สาม มีความรับผิดชอบ พราวให้ปลาทูกับแมวไม่มีเจ้าของ พราวเป็นคนอย่างไร หนึ่ง มีเมตตา สอง กตัญญู สาม มีความรับผิดชอบ อ่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปหน้านี้นะคะ ส่งไปในไลน์ส่วนตัวของครูประจำชั้น เพื่อที่จะเก็บคะแนนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ